วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยสิบสาม น้องเอวาครบ ห้า ขวบแล้วค่ะ Happy Birthday นะคะ
ฮะ
อ่า วันนี้ช่วงเช้าฝนตกมีร้องนิดนึง เราจะไปไหนกันดีคะลูก
ไปกินข้าว
วัด
ไปส่งที่คุณ
เขาวัดดูเขาวัด
เขาวัดด้วย
ไปกินข้าววัด
อ่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญ แล้วก็จะไปตามความฝันของเอวาที่อยากได้ในวันเกิดนี่คือไปไหนคะลูก
ไป ปะไปไหว้พระ
ไปไหนคะ
ไปไหว้พระ
อ๋อไปไหว้พระ แล้วที่หนูอยากจะไปเล่นเนี่ยคะลูกอะไรเอ่ย
ก็ อะไรคะที่เป็นของเล่นอะ
เมืองหิมะ
สโนว์
สโนวะสวัสดีค่ะ น้องเอวานะคะ วันนี้เอวาแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะกินข้าวก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
จะไปไหนกันคะ
จะไป วันนี้วันเกิดเอวานะคะ วันนี้เอวาจะ ไปเมืองหิมะ
อืมไปใครบ้างคะลูก
กับพี่คุณกับพ่อแม่
พี่มินค่ะลูกเดี๋ยวพี่คุณก็จะไปแข่งบาส
พี่มีนไปกับพี่มีน
อ่าเสร็จเสร็จแล้วเราขึ้นรถกันเลยนะคะ
มากัน
โอเค
น้องเอวาจะชวนเพื่อนๆมากินข้าวค่ะ
กินข้าวอะไรคะลูก
กินข้าวหมู
โอเค เดี๋ยวเราจะลองท้องกันด้วย เกี๊ยวน้ำข้าวหมูแดง เพื่อจะได้มีแรงไปทำอะไรคะ
ได้มีแรงไปเล่นกับเพื่อน
ไป แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันต่อ กินข้าวเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
ไปเมืองหิมะ
โอเค เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวมาดูตอนเอวากินข้าวกันนะคะ
อ่า
เอวากินข้าวอะไรคะลูก ทำทำทำ แล้วแล้ว
เราก็มาถึง
เราก็มาถึงที่ไหนลูก
ดรีมเวิลด์
ไกลไปแล้วลูก
แต่ถึงไหม อ่า ตอนนี้เอวาเข้ามาแล้วนะคะ อุ้ยหลุดค่ะลูก
มีอยากเที่ยวไหนบอกลุง
ถือเสื้อถือเสื้อ
ฮะเดี๋ยวหลังลุงพาไป อะไร อยากมาเที่ยวไหนบอก ตรงนี้
ต่อไปเราจะไป
ไปเล่นหิมะ
เมืองหิมะ โอเค เรา let's go
ไปเลย โอ้
ชอบไหมคะลูก
ชอบค่ะเพื่อนแม่
ขา
แต่มันมีแบบนั้นด้วย
เหรอคะ
ใช่มันเหมือนที่คนทำปริศนา
อ๋อเหรอว้าวเฮอริเคนลงแล้วฟู
แม่นางฟ้า นางฟ้าตัวใหญ่เป็นลมลมเลย
เออ
แม่นางฟ้าตัวใหญ่เป็นลม
ด่านแรกเจอสวนน้ำ นะคะสวนสวนน้ำ
ไปหาเมืองหิมะกันว่าอยู่ที่ไหน
อ่า ไม่สนใจค่ะตอนนี้อยากได้แต่เมืองหิมะอยู่ไหนเอ่ยเราเดินหาเมืองหิมะกันก่อนเร็ว
ไปเยอะแม่ตำรวจคุณตำรวจ
go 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 ใช่
แต่มัน
ผ้าสีแดง
ดูมายากลมาดูมายากลเร็ว
ลักษณะคล้ายกางเกงใน
เออไปสิคะลูก
แต่ไม่ต้องตกใจ
ดูดิเพื่อนเพื่อนเยอะแยะเลยไม่ต้องกลัว เพื่อนเยอะแยะเลยมายากล
เดี๋ยวลุงจะทำให้เป็นนกหมาขอ
ดิไปดู
นกหมาขอภาษาอังกฤษนะภาษาไทยว่านกอะไร นกแก้วเก่งมากเธอเก่งจริงๆเลย นกแก้วครับโอ้อ่ะเปิดออกมาผมจะไม่เปิดเองผมจะเอาวางไว้ตรงนี้ แล้ว ผมจะให้น้องคนนี้มาน้องแก้ว เคยเล่นหนังมาแล้วครับเป็นหนังไทยจากภาพยนตร์เรื่องถึงกูดำก็ไม่หนักหัวใคร ครับผมจะทำการแสดงอ่ะเธอเอาดอกไม้มาเคาะที่กระป๋องนี้อ่ะยืนตรงนี้ยืนห่างนิดนึงโอเค ใช่ให้น้องแก้วพิสูจน์ให้ดูนี่คือดอกไม้สีแดงเคาะลงไป ไม่ใช่นี่สีแดงเธอเห็นสีแดงเป็นสีอะไรเธอถือไว้เห็นเป็นสีอะไรนะครับพอลุงเอาให้บอกให้เคาะเธอว้าย แล้วจะไปเคาะยังไง เดี๋ยวเธอยืนตรงนี้ ลุงลืมไป เอาไม้มายากลดีกว่าที่มันแข็งแรง แข็งแรงนี่จับให้มันตรง อย่าให้มันแข็งแรงไปกว่านี้ โอ้ ลุงก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยแทนที่จะเตรียมอันดีๆมาแล้วมันเหมือนกันเลยสองอันอันนี้แข็งแรงมากเคาะให้ดูได้เนี่ยเนี่ยเคาะให้ดูได้เธอก็เคาะให้ดูได้
หาเมืองหิมะกันนะคะ
หาไม่เจอเลย
ยังหาไม่เจอเลย ไม่เล่นอะไรเลยอย่างแรกที่จะอยากเล่นคือ เมืองหิมะ ความตั้งใจของน้องเอวาที่อยากเล่นมาก เจอยังคะลูก
ยัง
ยัง
แม่มันหายากจัง
หายากมากเลยเหรอคะ เหนื่อยยังคะ
ยังเลย
ต้องเล่นให้ได้ใช่ไหมคะลูก
ต้องหาให้เจอ
ต้องหาให้เจอโอเคไปตามหากันต่อค่ะ เอวาค่ะลูก พี่วินถอดรองเท้าค่ะลูก เอวาเอวามาคุณแม่ เย่เย่
เย่
วางรองเท้า
เย่
เอวาหยิบรองเท้าคุณแม่วาง วางข้างบนนี้
มามา
ดมเหมือนเป็นตีน เป็นไงคะลูกเอวาไหนบอกคุณแม่ได้เป็นไง
ชอบมากดีใจเย้
คุณพ่อล่ะคุณพ่อเป็นไงบ้างเมืองหิมะ ไปค่ะ let's go ว้าวเป็นไงบ้างคะเอวา <laughs> Snow เอวาเข้าไปเลยลุย snow snow วิ่ง เร็ว ไหน หยิบดิหยิบ snow ใส่ hood ด้วยลูกใส่หมวกด้วยค่ะเอวา ว้าว
มาหายใจทันไหมลูก
ลูกลูกสบายใส่หมวกไหมเอาหมวกไหมเวียนหัว อันนี้อันนี้เอวาเล่นได้ไหมสไลเดอร์เล็กเนี่ย ว้าวหิมะลงเต็มเลย เป็นไงบ้างคะลูก หนาวไหมคะหนาวไหมคะ มีอะไรบ้างคะ
มีใจเดอร์อยากเล่นอ่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะคุณบอกคุณแม่
เฮ้ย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 
หิมะไงคะ snow ชอบไหมคะลูก
ใจเดอร์ชอบมาก
อ่ะไปเลยค่ะลุยค่ะอยากเล่นอะไรลุยค่ะลูกเต็มที่ อันนี้ค่ะ ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม
หนูไม่ไหวถ้าเป็นแบบนี้หนูกลัวนะแม่ใส่หมวกให้หนู
พี่มินพี่มินเล่นอันนี้กันไหมเนี่ยอันเนี้ยเอาไหม ว้าวมาก่อนค่ะลูก โอ้หิมะลงเต็มเลยหิมะกำลังตก อุ่นไหม ข้างในอุ่นไหมคะลูก ระวังหัวระวังหัว ว้าวหิมะตกเต็มเลยอะวะ
น้องหวังหนูชอบกด
โอ้โหเต้นเนี่ยเต้น เอวาขา เอวาขา นี่ลูก ถ่ายรูปรูปมั่ง วันอะไร โอลาฟ ใช่ไหมคะลูกวันโอลาฟอะคะ หนาว Jingle bell แล้ว
พ่อทำไมไม่ช่วยหนู
หูแดง แก้มแดง จมูกแดง เป็นไงหนุ่มไหมคะลูก จะมาขาหนุ่มไหม หนาวไหม หนาวมาก อ่าโอเค วารับไม่พายค่ะลูก รับไม่พายที่พี่เขาแล้วลูก โอเคไหม หันมากับแม่หน่อยเร็ว อ้าว รถด่วนไปหานะคะ บ๊ายบาย ขับซิ่งๆเลย บ๊ายบาย
ให้ลูกล้างมือ
ว้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้ววนแล้วค่ะ มาแล้วนะคะจะลงแล้วนะคะ ลงแล้วว้าว อ่าอีกรอบนะคะ ว้าวหมดรอบแล้วค่ะคนสวย อ่าถอดกระเข็มขัดนะคะลูก อ่าลงมาคุณแม่แล้ว อุ้ยลูกแม่ ทีนี้ลูกลูกเหยียบกระโปรง ค่ะล้างแอลกอฮอล์ด้วยค่ะเอวาล้างแอลกอฮอล์ด้วยค่ะนู่นที่พี่เขาค่ะลูก โอเคไป เอวาค่ะลูก ชอบไหมคะ บ๊ายบาย อ่าเจ้าหญิงกับเจ้าหญิงเจอกันแล้วเอวาเร็ว
ไม่ใช่เจ้าหญิง
เอาเหรอ เป็นอะไรอะคะลูก
เอาบ๊ายบายดิ
แต่เขามีอีกแต่เขาไม่ใช่ผู้หญิงเขาเป็นผู้ชายเพราะเขามีหนวดเขาใส่
เออเป่าวุ้นจิ้นเปล่า เป่าวุ้นจิ้นหน้าดำอะคะลูก เอ๊ะไปอ่าพี่มามาแล้วบ๊ายบาย เอวาขอมือหน่อยเร็ว ว้าวมีรถฟักทองด้วยค่ะลูกข้างหลัง
หมดยัง
ยังค่ะพ่อเนี่ยแหละที่มาดีโบความใฝ่ฝันเด็กๆต้องมาดูขบวนพาเหรด
เนี่ยเขาอยู่ใน
เนี่ย
มาเต้นเต้น
น้ำ
เออเต้นไต่ดิ๊กดิ๊กดิ เอามาแล้วเอลเรียกเอาเอาเอาล่าอะไรชื่ออะไรนะ เดลล่าชื่ออะไรออร่าเอลล่า สวยไหมคะสวยไหมคะ อ้าวฉลามกินเราไปแล้ว
นะอย่าเจ็บใจใครนะลูกนะ เออ
ยังมีข้าวเหนียวกินด้วยเหรอ
ใช่
เอาได้แล้วเอาได้สวัสดีปีใหม่
ปีใหม่เลยอะยายวันเกิด
ปีใหม่ปีห้าห้าขวบนะ โชคดีโอ้ยเรียนเก่งๆนะลูกนะ
อ๋อ